สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับร้านลูกโดดซาวด์นะครับ ระบบเสียง LDS นะครับ พื้นที่รับประกอบตู้แอมตู้ลำโพงนะครับเราวันนี้มาดูงานตู้ลำโพงที่โรงงานเรากำลังขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลาง1x1นะครับปากหล่อของอาจารย์ปัญจโชบอนนะครับปากหล่อข้ามทุ่งนะครับ พอดีตัวนี้ลูกค้า สั่งเป็นตู้ขอบเหล็กตะแกรงฉีกนะครับ ผมก็เลยให้อาจารย์ปัญจเขา ขึ้นงานช่วยนะครับ แต่ผมก็ต้องมาใส่ขอบเหล็กเก็บสีระเบิดอีกใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตัวนี้อาจารย์แกขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ตู้เสียงกลางงานท็อปของทางค่ายนะครับตัวนี้ลูกโดดซาวตีเองนะครับ ตัวนี้พร้อมดอกพร้อมใช้อยู่ที่ใบละ 9,300 บาทนะครับไอ้ 9,200 บาทนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ใบละพร้อมดอกนะครับเป็นดอกของลูกโดดซาวเองแล้วก็ ตอนนี้ดอกใช้คอม CC อยู่แต่จะขยับไปคอม 50 นะครับ แหลม2 driver นะครับ มานี้นะครับ มาดูพื้นที่เล็กๆที่เรากำลังทำงานนะครับ
ปล่อยให้ทุ่งทองมามองเป็นทุ่งโล
กำลัง ใส่ขอบเหล็กนะครับ โอ้ขึ้นรถแห่ อยู่อำเภอใกล้เคียงนะครับ
โอ้ยหลายที่คน
เป็นตู้ปากหล่อข้ามทุ่งเหมือนกันนะครับ
ก็การบ้านแล้วกัน แล้วกาบาง
จุดนี้รับตีตู้ลำโพงนะครับ ทุกขนาดนะครับ เดือนหน้าเครื่อง CNC จะมานะครับเดือนหน้านะครับแต่เดือนนี้เราใช้แท่น ตัดไม้ไปก่อนนะครับเพราะว่างานเราเยอะมากนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับร้านลูกโดดซาวอยู่ที่อำเภอซับใหญ่นะครับ จังหวัดชัยภูมิ รับจัดชุดเครื่องเสียงนะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงจูนรถแห่จูนระบบเวทีนะครับทั้งหมดเลยนะครับ รับงานวงดนตรี เครื่องไฟไฟประดับนะครับรับหมดนะครับ ดูป้ายเลยนะครับ ลูกโดดซาวนะครับลูกทุ่งเพื่อชีวิตเพลงหมอลำวาไรตี้นะครับลำวงย้อนยุครับหมดนะครับรถแห่เล็กแห่ใหญ่นะครับ รับจัดชุดเครื่องเสียงครับชุดนี้ก็จัดชุด ไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับชุด 8x8 นะครับ เบส8ใบกลางแหลม8ใบนะครับ power amp 4ท่านนะชุดนี้จบราคากันที่ 350,000 นะครับ เพราะว่าลูกค้าเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลย ทั้งลอกทั้งนั่งร้านทั้งหม้อดึงไฟนะครับหม้อดึงไฟนี้จัด100 แอมป์ให้เลยนะครับ เป็นของคมสัน กึ่งอัตโนมัติ100 แอมป์เลยนะครับ ที่ตรงนี้เป็นชุดงานเวที ไว้ออกงานเวทีนะครับ ช่างเขากำลังใส่ขอบเหล็กนะครับ เสร็จงานชุดนี้ก็จะขึ้นตู้เบสอีก 18 ใบนะครับ เป็นขึ้นตู้ เทอร์โบ 18 นิ้วสูตรของทางร้านนะครับ FD 18 18 ใบ แล้วก็มี ตู้รถแห่เสียงกลางรถแห่อีก1ใบนะครับ ก็จะมี ที่คุยกับรถแห่ไว้ ขึ้นตู้ พ่วงหน้านะครับของรถแห่ 21 นิ้ว 3 ดอกนะครับ ในใบเดียวนะครับเดี๋ยว เราคอยมาติดตามชมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับร้าน ลูกโดดซาวด์นะครับ อยู่ที่อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะครับ รับ ประกอบตู้ลำโพงทุกชนิดนะครับ เดี๋ยวเครื่อง NC ก็จะมาแล้วนะครับ Power Amp ยังทำเหมือนเดิมนะครับ ดอกลำโพงก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ